ดูกุ้งนะ ดูกุ้งนะ นี่ตายแล้วนะฮะ ถ้าไม่ตายมันเต้นนะครับ เคยเห็นไหมครับ นี่กุ้งตายนะครับ Let's go. สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางเหนือ อีสาน แล้วก็ใต้ และภาคกลางด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้จะพามากินนี่นะครับ ตำซั่วจีนแซ่บๆ ครับ FC แล้วก็มีกุ้งนะครับ กุ้งนึ่งนะฮะ อันนี้นึ่งสวยๆ เลย มากินด้วยกันนะครับ FC ครับ เดี๋ยวผมจะลองกินกุ้งก่อน เห็นไหม โห ได้มาจากบ่อสดๆ เลยครับ วิ่งไปถึงนู่นเลยครับ ตลาด บ่อที่ตลาดเลยครับ โอ้โห นี่เห็นไหม แซ่บ แซ่บนะ กินด้วยกันนะครับ ขากุ้งทิ่มจมูก อร่อยมากครับ FC ครับ อันนี้ตัวเล็กนะฮะ พอดีไปตลาดเขาปิดหมดแล้ว ไม่ใช่หรอก กุ้งจองไว้ตั้งแต่เที่ยงนะฮะ จองไว้แล้วไม่มีเวลาวิ่งไปเอาครับ พอดีติดงานอยู่นะ ทีนี้ก็เลยไปตอนเย็นก็สั่งเขาไว้ ทีแรกว่าจะสั่งสัก 3 โลนะ พอดีกลัวกินไม่ทัน กลัวกุ้งมันจะอืดก่อนนะ มันก็จะได้แค่ตัวเล็กๆ นะครับมา พอดีรอบนี้เขาจัดตัวเล็กมาฮะ เดี๋ยวตัวใหญ่รอบหน้าเดี๋ยวเอามากินให้ดูนะ ใครที่ชอบกินกุ้ง กุ้ง กุ้งเนี่ยนะ เดี๋ยวขอลองกินหน่อยดิ อ่ะ แซ่บดีๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ขอกินมือนะ อ่ะ สุดยอด อร่อยมากครับ กินด้วยกันนะครับ นี่นะ